สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ห่วงหมออ่ะ ไม่ต้องห่วง หมอมีความรู้หลายอย่าง หมอช่วยประชาชนอยู่แล้วแหละ เรื่องคุณธาตุเนี่ย เรื่องสุขภาพหมอช่วยได้อยู่แล้ว แล้วเรื่องการเมืองเนี่ย ไม่ใช่หมออวยเผด็จการนะ หมอก็เห็นมาเยอะ เพราะหมอแก่แล้วไง หมอก็เจอเหตุการณ์หลายเหตุการณ์นะ ทหารดีก็มี ทหารไม่ดีก็มี ทหารนำขบวนมาพาคนมาตายก็มี ทหารที่รับจ้างปฏิวัติก็มี ปฏิวัติก็ไม่สำเร็จ ไม่ได้อะไรมรรคผลอะไรขึ้นมาเลย ไม่ได้ของอะไร เสียของ ทำให้นักโทษเนี่ยหนีไปได้อะ นักการเมืองอะช่วยเหมือนรับจ้างปฏิวัติอะ ได้อะไรไหมอะ แล้วไปตั้งพรรคสำเร็จไหมอะ แล้วถ้าเกิดคราวเนี้ย ถ้านายกลุงตู่ไม่ออกมาเนี่ย ในยามคับขันเนี่ย มันจะสงบแบบนี้ไหม แล้วบ้านเมืองมันเจริญก้าวหน้าไหม บางคนก็บอกนายกลุงตู่ไม่มีความรู้ในเรื่องการบริหาร ลุงตู่เนี่ยไม่รู้เรื่องกลโกงหรอกนะ ลุงตู่ไม่ใช่นักธุรกิจ ลุงตู่ไม่ได้ถอนทุน เพราะลุงตู่มาโดยยึดอำนาจมาเงียบๆเลย เฉยๆเลย ตีเนียนเลยอ่ะ ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ ไม่ต้องอะไรเลย สุดยอดไหมล่ะ แล้วก็ทำงาน ทำงานต่อ แล้วก็ลงรับเลือกตั้งมาอย่างสง่างาม แล้วเสร็จแล้วก็ถามว่านายกลุงตู่มาช่วยเนี่ย หมอทำตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะ เพราะหมอช่วยเชียร์เนี่ย ช่วยหาเสียง เพราะหมอต้องการส่งเสริมให้คนดีอ่ะมามีอำนาจในการปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มาก่อความวุ่นวาย เข้าใจหรือยัง โจรปล้นน่ะ โจรปล้นน่ะนะ โจรปล้นบ้านเนี่ยนะ มันยังเหลือบ้าน ไฟไหม้มันก็ยังเหลือที่ แต่ถ้านักการเมืองเลวเนี่ยฮะ ประเทศชาติก็จะไม่เหลือนะ แล้วคุณยังคิดยังไงที่จะไปสนับสนุนลูกชาวบ้านน่ะ ที่มันไม่มีจิตสำนึก ไม่มีจิตสาธารณะอะ จะเอาแต่ประโยชน์ใส่ตัวและพวกพ้องอ่ะ คุณส่งเสริมคนผิดหรือเปล่า เห็นกงจักรเป็นดอกบัวหรือเปล่า บ้านเมืองเนี้ยเป็นของคนทุกคนนะ คุณก็มีหนึ่งเสียง ทุกคนก็มีหนึ่งเสียงเหมือนกันนั่นแหละ แล้วคุณจะมาขวางหมอทำไม คุณจะมาขัดหมอทำไม พูดดีคิดดีทำดีสิ แล้วมันจะได้ดี ชีวิตมันก็เจริญงอกงาม หมอแก่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัวว่าหมอจะไม่ทำดีหรอก เพราะหมอต้องทำดี เดี๋ยวหมอก็ตายแล้ว แต่หมอตายอย่างมีศักดิ์ศรี อย่างมีเกียรตินะ เกิดมาทั้งทีทำเพื่อชาติ ทำเพื่อสามสถาบันหลักที่หมอมีความเทิดทูนนะคะ และหมอก็รักประชาชน เข้าใจยัง ห่วงลูกหลานมั่ง อย่าหวังแต่เงิน อย่าหวังแต่เหยื่อที่เขามาเกี่ยวให้อ่ะ บางทีมันก็เป็นเหยื่อปลอม